ให้เกิดความลึกซึ้ง ลงไปถึงในด้านจิตใจ ไม่ว่าศีลนั้นจะเป็นศีลห้าศีลแปดของฆราวาส ศีลของสามเณรของภิกษุ การปฏิบัติธรรม คือสมาธิภาวนาวิปัสสนาภาวนา การรักษาศีลข้อนี้ จะต้องเป็นพิเศษกว่าการรักษาศีลอย่างทั่วไป เห็นผู้ศึกษาเราเรียนในด้านปริยัติธรรม รักษาศีลตามกฎข้อระเบียบแบบแผนในพระวินัย แต่ก็ยังมีใจสงสัย ไปในสิ่งที่พอใจบ้างไม่พอใจบ้าง โดยถือว่า ไม่ได้เป็นส่วนเสียหายกับศีล แต่ในฝ่ายพระ หรือผู้ปฏิบัติธรรมนั้น ต้องยังลึกลงไปถึงในด้านจิตใจ เพราะ การรักษาศีล ถ้าไม่ยังลึกยังลึกลงไปถึงด้านจิตใจ เพราะใจนั้น เป็นสิ่งสำคัญต่อการปฏิบัติ จะเกิดความสงบก็สงบที่ใจ ถ้ากายกับวาจามีเพียงมีศีลจริง แต่ใจไม่มีศีล ก็เร่าร้อนไปตามอารมณ์ต่างๆ ความสงบจะเกิดขึ้นที่ใจก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นการรักษาศีล ของผู้ปฏิบัติธรรมต้องอย่างลึกลงไปในจิตใจ ด้วยเหตุนี้เอง ท่านจึงแสดงไว้ใน องค์แห่งภิกษุใหม่ ข้อที่ว่าจะไม่เป็นผู้เพลิดเพลินในกามคุณ คือไม่นึกถึงอารมณ์ ที่เคยใคร่เคยพอใจตั้งแต่อดีต ไม่นึกถึงอารมณ์ ที่น่าพอใจได้พบเห็นในปัจจุบัน ไม่นึกถึงอารมณ์คาดการไปข้างหน้า ว่าอยากได้อารมณ์เช่นนั้นจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ที่ใจปรุงแต่งไป เพราะถ้าหากว่าใจใฝ่ฟ้าในอารมณ์ต่างๆแม้มิได้กระทำ หรือผิด พระวินัยข้อข้อไหนก็ตาม แต่ทำให้ใจเศร้าหมองเมื่อใจเศร้าหมองก็ชื่อว่า ศีลทางใจของผู้นั้นขาด ศีลขาดศีลทะลุศีลด่างพร้อย เห็นกุลบุตรเห็นสตรีกุลบุตรของชาวบ้าน ในภาวะใดภาวะหนึ่งก็ตาม ตักบาตรบำเพ็ญกุศลก็ตาม มาวัดก็ตาม หรือเห็นที่ใดที่หนึ่งก็ตาม แล้วยินดีแล้วเพลิดเพลิน ชื่อว่าศีลของผู้นั้นด่างพร้อยศีลของผู้นั้นทะลุ หรือได้ยินเสียงสตรี ที่ขับร้องเพลงณที่ใดที่หนึ่ง ยินดีในเสียงสตรีนั้นก็ชื่อว่าศีลด่างศีลพร้อยศีลทะลุ ตลอดจน น้อมนึกถึงอารมณ์ที่ได้เห็นได้พบสิ่งเหล่านั้น มาเป็นอารมณ์เครื่องเพลิดเพลินทางด้านจิตใจ ก็ชื่อว่าทำให้ศีลเกิดความด่างพร้อย ผู้บำเพ็ญสมาธิภาวนาขึ้นไป จะต้องทำใจของตนให้ผ่องแผ้ว ที่ท่านพูดไว้ตามหลักโดยใหญ่ๆว่า ไม่ให้โลภไม่ให้โกรธไม่ให้หลง คือใจผ่องแผ้ว ความโลภในที่นี้หมายถึงราคะด้วย โลภะกับราคะด้วย ความโกรธที่เกิดขึ้นทำให้ใจมัวหมอง ความหลงงมงายในสิ่งต่างๆด้วยอารมณ์แห่งความเพลิดเพลินหลงในราคะหลงในโลภะหลงในโทสะ ก็ทำให้จิตใจเศร้าหมองทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นเมื่อใจมีอาการเช่นนั้น จึงไม่สามารถที่จะสงบได้คือสิ่งเหล่านั้นเอง มาเป็นเครื่องกำบังฝางใจ โดยใจความก็คือกลายเป็นนิวรณ์ มาเป็นกำบังฝางใจของตน ให้ติดอยู่ในเพียงเท่านั้นทีนี้เมื่อใจติดอยู่เพียงเท่านั้นไม่เดินหน้าไม่ก้าวหน้า อาการอื่นที่เป็นอกุศลก็รุมล้อมเข้ามา เมื่อยบ้างปวดบ้างฟุ้งฟุ้งซ่านบ้างลังเลสงสัยบ้าง คิดไปต่างๆนานาประการ ล้วนแล้วแต่ เป็นจุดให้เกิดอกุศลธรรม อยู่ที่ใจเกิดที่ใจนึกคิดอยู่ในใจ ก็ทำให้ใจเศร้าหมองด้วยประการต่างๆ เพราะเหตุนั้นกรรมฐานจึงต้องมีหลายอย่างเช่นอนุสติอนุสติสิบอสุภะสิบเป็นต้น บางท่านครูบาอาจารย์ท่านก็สอนไว้ว่าอกุศลธรรมต่างๆเหล่านี้ ราคะโลภะโทสะโมหะ มานะทิฏฐิอวิชชา สารัมภะมานะ ธรรมะ อติมานะ เหล่านี้เป็นต้น อันเป็นมลทินต่างๆเป็นเครื่องเศร้าหมองต่างๆเป็นกิเลสต่างๆที่เกิดอยู่ในจิตใจของตนนั้น พึงพิจารณาดูว่าเมื่อเราบวชมานี้ ก่อนนี้เราไม่เคยรู้จักเรื่องนี้เลย ครั้นเมื่อมาบวชเขาแล้วจึงรู้จักเรื่องนี้แล้วก็เห็นเรื่องนี้ ว่าโลภะเป็นโทษโทสะเป็นโทษโมหะเป็นโทษทางจิตใจ อาการอกุศลก็ดี มลทินก็ดี เครื่องเศร้าหมองก็ดี ล้วนแล้วแต่เป็นเครื่องฝังใจเป็นกิเลสทั้งสิ้น เมื่อเราบวชมาแล้วนี้สิ่งเหล่านี้เราละเราลดเราเลิกเราทิ้งเราปล่อยเราวาง ได้บ้างแล้วหรือยัง ประพฤติธรรมคือศีลสมาธิปัญญา ธรรมคือศีลสมาธิปัญญาเป็นเครื่องทำลายกิเลส โดยใจความก็คือราคะโลภะโทสะมานะทิฏฐิ อวิชชาตัณหาต่างๆนั่นเอง ไม่ใช่อื่นไกล สิ่งเหล่านั้น ที่เราบวชมา ลดละ เบาบางไปบ้างหรือยัง ถ้าสิ่งเหล่านั้นยังไม่ลดละยังไม่เบาบาง ก็เป็นอันว่าการบวชของเรา ยังไม่ถูกจุดประสงค์แห่งการบวช เพราะการบวชแล้วต้องพยายามละเลิกสิ่งเหล่านี้ หรือทำให้เบาบางลง เรียกว่าทำให้เป็นให้เบา จากเป็นคนหนักมา ก็ต้องทำให้เป็นคนเบา อยู่เป็นฆราวาสที่ยังไม่รู้เรื่องธรรม ก็เห็นของหนักเป็นของดี เห็นของหนักเป็นของสนุก น่ารับไว้ แต่เมื่อบวชแล้วเห็นต้องเห็นสิ่งเหล่านี้เป็นของหนักนั้นเป็นโทษ ต้องทำให้เบา ทำอย่างไรจึงจะให้เบาก็ต้องปล่อยต้องละต้องวางต้องทิ้ง การทิ้งสิ่งของเหล่านี้ ไม่เหมือนวัตถุที่แบกอยู่บนบ่า เมื่อเราหนักเราก็แบกเราก็ทิ้งได้ แต่สิ่งเหล่านี้มาหนักอยู่ที่ใจ จึงต้องให้เห็นโทษ ให้เห็นทุกข์ ของสิ่งเหล่านี้ และต้องรู้ที่มาที่เป็นที่ไป ของสิ่งเหล่านี้ว่าเกิดจากอะไร สมมติว่าเกิดความโลภเพราะเห็นของผู้อื่นแล้วอยากได้ ก็ต้องรู้ว่าสิ่งที่ไปเห็นของผู้อื่นนั้นเป็นต้นเหตุ ความไม่ระวังใจของตน ไปผูกพันว่าอยากได้ของสิ่งเหล่านั้น พึงมีสติรู้ตามความเป็นจริงว่า สิ่งนั้นไม่ใช่ของเรา เราไม่ได้บวชเข้ามาหาสิ่งนั้น เรามาบวชเข้ามาละมาปล่อยมาวางให้เบาบางและหมดไป ยิ่งหมดได้เท่าไรก็ยิ่งเบาขึ้นมากขึ้นเพียงนั้น ที่ว่าเบานี้คือหมายความว่าเบาเบาอยู่ที่จิต จิตที่หนักก็หมายความว่าแบกภาระราคะโลภะโทสะโมหะ จิตที่เบาก็คือปล่อยวาง ราคะโลภะโทสะโมหะเหล่านี้ให้เบาบางและหมดไป หลวงพ่อชาท่านสอนไว้ว่า เราเกิดมาแล้วต้องตาย ทีนี้ก่อนที่เราจะตายนั้น เราควรทำบางสิ่งบางอย่างที่มีอยู่ในใจของเราหรือกายวาจาใจของเรานั้นให้ตายไปก่อนเรา เช่นกิเลสอย่างหยาบ ที่จะพึงเกิดขึ้นทางกายทางวาจาก็รักษาศีลให้กิเลสเหล่านี้ตายไปก่อน กิเลสอย่างกลางมีนิวรณ์เป็นต้น ก่อนที่เราจะตายเราก็ต้องทำกิเลสเหล่านี้ให้ตายไปหรือให้ทุพพลภาพ ให้พิการให้ด้อยลงไป ให้จิตใจของเราอยู่เหนือกิเลสอย่างนี้ เหมือนกับครูบาอาจารย์เช่น หลวงปู่ดุลท่านตอบคำถาม ของพระบ้างของฆราวาสบ้างว่า ท่านยังมีโกรธหรือไม่ ท่านตอบว่ามีแต่ไม่เอา นี่หมายความว่าใจของท่านอยู่เหนือ เหนือความโกรธ เมื่อใจอยู่เหนือความโกรธแล้วความโกรธจะมีก็มีไป มีแล้วก็ใช้อะไรไม่ได้ มีแล้วก็ไม่มีประโยชน์อะไร เพราะฉะนั้นเราเกิดมาต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย ก่อนที่เราจะต้องเราจะแก่จะเจ็บจะตายหรือจะตายนี้ เราก็ควรทำให้กิเลสที่มีอยู่ใจของเรานั้นตายไปก่อน หรือทุพพลภาพไปก่อน หรือเป็นง่อยไปก่อน หรือพิการไปก่อน อย่าให้มันมีกำลัง เป็นข้อที่สำคัญเพราะฉะนั้นควรตรวจตราดูสภาพจิตใจของตนว่า สิ่งเหล่านี้ที่ได้กล่าวมาแล้วนั้น เราทำลายอะไรไปบ้าง เพราะคำว่าบวช หมายความว่าการละการเลิก ในสิ่งที่เป็นอารมณ์ของปุถุชน นำสิ่งที่เป็นอารมณ์ของอริยชน ได้แก่ความพ้นจากกิเลส ให้เกิดมีขึ้น เราจึงต้องพยายามหาทางกำจัดวิธีทางต่างๆของกิเลสมารเหล่านั้น ที่เรียกว่ากิเลส เพราะทำให้ใจเศร้าหมอง ที่เรียกกิเลสเหล่านี้ว่าบางครั้งเรียกว่ามาร ก็เพราะมันดลใจให้รักให้ใคร่ให้โกรธให้หลง คอยดลใจอยู่เสมอ เมื่อเป็นเช่นนี้ ท่านจึงสอนให้มีสติ มีมีมีสติมีปัญญา ที่เราเจริญศีลที่เราปฏิบัติในศีลในสมาธิในปัญญา โดยใจความก็คือ ทั้งสามประการนั้นเป็น อาวุธ หรือเป็นปัญญาวุธ สำหรับปราบปรามกิเลสที่ได้ชื่อว่ามลทินบ้าง ได้ชื่อว่าอุปกิเลสเครื่องเศร้าหมองบ้าง ได้ชื่อว่านิวรณ์บ้าง ตลอดจนกิเลสชั้นละเอียดปนพวกอนุสัยบ้าง โดยใช้อาวุธ ทั้งสามประการนี้เครื่องประหัตประหาร ในแก่การละเลิก เพราะฉะนั้นการรักษาศีลของภิกษุ จึงต้องระวังอยู่ที่ใจ สำรวมอยู่ที่ใจระวังอยู่ที่ใจ อย่ารักษาศีลแบบสามัญ อย่าปล่อยให้ใจไปเกาะเกี่ยวพัวพัน ในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะอารมณ์ อันเป็นสิ่งที่น่าใคร่น่าพอใจก็ดี ที่ไม่น่าใคร่ไม่น่าพอใจก็ดีอย่าให้เกิดมีขึ้น เรารู้จักและเข้าใจกันดีอยู่แล้วว่าศีลกำจัดกิเลสอย่างหยาบ อะไรที่เป็นโทษเป็นทุกข์การทำบาปทางกายทำบาปทางวาจา และทำบาปทางใจ ก็พยายามอย่าให้เกิดมีขึ้น สมาธิกำจัดกิเลสอย่างกลาง โดยตรงได้แก่นิวรณ์ ก็พยายาม <coughs> ละเลิกอกุศลในส่วนกลาง ที่นึกคิดอยู่ในด้านจิตใจ ที่ทำให้จิตใจเกิดความเศร้าหมองด้วยประการต่างๆอันเรียกว่ามลทินบ้างอุปกิเลสบ้างนิวรณ์บ้าง อนุสัยบ้างเป็นต้น แต่อนุสัยนั้น เป็นหน้าที่ของปัญญา เพราะฉะนั้น กิเลสต่างๆเครื่องเศร้าหมองใจ เราได้ทำลายเราได้ประหาร เราได้ลดละเลิกทิ้งอย่างหนึ่งอย่างใดบ้างหรือไม่ ส่วนปัญญาก็มีหน้าที่กำจัดกิเลสอย่างละเอียด สิ่งที่ละเอียดประณีต เกิดอยู่ที่จิต การที่จะ ละเลิกกิเลสเช่นนี้ได้ ต้องรู้ที่อยู่เห็นที่อยู่ เห็นกิเลส ให้ชัดเจน เมื่อเห็นก่อนแล้วจึงจะทำลายได้ เพราะเมื่อเห็น ก็จะเห็นว่าตัวนี้เป็นทุกข์เป็นโทษ ถ้าไม่เห็นเป็นแต่เพียงรู้สึก เป็นแต่เพียงรู้สึกขึ้น ถึงจะพยายามละเลิกความรู้สึก แต่ก็ไม่ขาด เหมือนกับว่ามดตัวเล็กๆเรานอนอยู่ มันตายขึ้นบนที่นอนเราไปกัดด้านหลังของเรา เรารู้สึกเจ็บรู้สึกคัน มือลูบก็ไม่พบปานหาก็ไม่พบ เพราะตัวมันเล็ก แต่เมื่อเราลุกขึ้นดู ส่องไฟดู ก็จะพบเมื่อพบเราก็จับออกไปได้ มันก็ไม่กัดอีก ถ้าเกาเกาคันคันแล้วนอนอีกมันก็มากัดอีก กิเลสก็เหมือนกัน ชนิดละเอียดนั่นแหละคือเป็นนายผู้บงการ สมาธิก็ไม่สามารถจะปราบปรามได้ แต่ปัญญาที่จะปราบปรามกิเลสชนิดนี้ได้ ก็ต้องอาศัยเชื้อสายจากสมาธิ ปัญญามีสองชนิดคือปัญญาสามัญ ให้เรียนจบทางโลก กี่ปริญญาก็ตาม หรือเรียนจบทางธรรมกี่ประโยคก็ตาม แต่ไม่ได้เกิดสมาธิแล้ว ปัญญาชั้นพิเศษชั้นละเอียดจะไม่เกิดขึ้น จันปัญญาชั้นละเอียดที่ว่ามานี้ต้องเป็นปัญญาที่มาจากสายสมาธิ มีสมาธิเป็นพทัฏฐานก่อนเกิดปัญญา จึงจะเห็น กิเลสในจิตของตน เมื่อเห็นก็จะเอาออกได้ขจัดได้ทำลายได้ หรือคุมไว้ได้ นี่เป็นสำคัญอย่างนี้เพราะฉะนั้น ที่ได้ฝึกสมาธิ ก็เพื่อให้เกิดปัญญา มีสมาธิก็ต้องมีศีลก่อน ถ้าไม่มีศีล อย่าไปคำนึงว่าศีลรักษาเพียงกายกับวาจา ผู้ปฏิบัติต้องให้รักษาศีลถึงใจ สมาธิจึงจะเกิดขึ้นได้ดังนี้ เพราะฉะนั้น การสำรวมระวังกายกับวาจาสองอย่างไม่พอ ต้องสำรวมใจด้วย ในองค์แห่งภิกษุใหม่ตั้งแต่เริ่มบวชมา ท่านจึงสอน ปาติโมกขสังวรอินทรีย์สังวร ไม่เออเกลือเคหาอยู่ในเสนาสนะอันสงัดมีความเห็นชอบ ใน อันตรายแห่งภิกษุสอนไม่เพลิดเพลินในกามคุณ เหล่านี้เป็นต้น ล้วนแล้วแต่เป็นเครื่องตัดหนทาง ของกิเลสน้อยใหญ่ในขั้นต้นเรียกว่า ทำลายกันอย่างแบบไม่ค่อยเห็นถนัด ครั้นเมื่อสิ่งเหล่านี้ถูกทำลายเบาบางแล้ว จิตจึงค่อยสงบ เมื่อจิตสงบเกิดปัญญาจึงจะรู้ต้นแหล่ง หรือรู้หัวหน้าใหญ่ คืออาสวะกิเลสที่นอนเนื่องอยู่ในสันดาน อันเป็นมูลราก ที่ต้นถูกตัดไปแล้วเดี๋ยวรากก็งอกขึ้นมาอีก กิ่งก้านถูกตัดถูกโกนไปถูกโกนไปก็ตาม เดี๋ยวมันก็งอกขึ้นมาได้อีก พอรากพื้นฐานที่ตัวสำคัญมันยังอยู่ เมื่อยังมีเชื้ออยู่ตราบใดมันจะเกิดขึ้นได้อีก ศีลสมาธิไม่สามารถจะจำตัดกิเลสข้อนี้ได้ก็จริง แต่ก็ต้องอาศัยซึ่งกันและกัน ต้องเป็นพื้นฐานที่มั่นคงเพราะปัญญาที่จะเกิดขึ้นต้องปัญญามาจากสายสมาธิ มีสมาธิเป็นประดุจเครื่องส่อง จึงจะเห็น ความละเอียดประณีตต่างๆของกิเลสได้ ปัญญาจึงชื่อว่า ขจัดกิเลสอย่างละเอียดได้ด้วยปัญญาพิเศษที่มาจากสายสมาธิ ศีลสมาธิปัญญา จึงเป็นคุณธรรมพิเศษหรืออาวุธพิเศษ สำหรับชำระกิเลสคือชำระจิตใจของตน ให้ผ่องแผ้วและให้บริสุทธิ์เป็นที่สุดเพราะฉะนั้นต่อนนี้ไป พึงใช้ปัญญาพิจารณาตรวจตรา ศีลสมาธิปัญญาของตน อะไรอ่อนอะไรบกพร่องควรแก้ไขอย่างไร สมาธิเกิดขึ้นแล้วหรือยังเกิดขึ้นแล้วทำไมจะให้เกิดความชำนาญ ความชำนาญเกิดขึ้นแล้วทำไมจะให้เกิดปัญญาก็ต้องพิจารณาบ่อยๆให้มากๆถ้าใจสงบแล้ว ถ้าใจยังไม่สงบเลยก็ต้องหวนกลับไปดูศีล พึงตั้งอกตั้งใจตั้งความประณีตในการรักษาศีลให้ดีก่อน ให้เกิดความอิ่มใจว่าศีลของตนดีแล้วทั้งกายวาจาใจ แล้วทำสมาธิก็จะไม่ยาก จะเป็นกำลังให้เกิดสมาธิขึ้นเพราะความอิ่มใจนั้นคือเป็นตัวปิติ เพราะฉะนั้นต่อนนี้ไป จงตั้งใจภาวนาอบรมจิตของตน ให้เกิดความสงบเพื่อให้เกิดภูมิธรรมคือปัญญาเคลื่อนชำระกิเลสให้หมดจดสืบต่อไป